สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ นักศึกษาในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ก่อนที่นักศึกษาจะ จบการอบรม สำหรับหลักสูตรภายนอก แล้วก็ แยกย้ายกันไปนั้นนะคะ ครูก็อยากจะขอเกริ่นนำนักศึกษาเข้าสู่การอบรมหลักสูตรพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งเป็นหลักสูตรภายในจัดโดยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เพื่อให้นักศึกษาได้มีความเข้าใจเบื้องต้นแล้วก็จะได้เตรียมตัวให้ถูกต้องนะคะ เราจะมีการอบรมหลักสูตรภายในนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 จนกระทั่งถึงวันที่ 20 นะคะ ในเดือน มิถุนายนนะคะ เหตุผลและความจำเป็นที่เราจะต้องเข้ารับการอบรมหลักสูตรภายใน ซึ่งเป็นใช้เวลา 6 วันนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นไปตามเงื่อนไขความร่วมมือของสถาบันผลิตครู ที่กำหนดให้นักศึกษาต้องได้รับการพัฒนาใน 3 รูปแบบ ทั้งโดยส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะคะ ในส่วนกลางนั้นได้พัฒนาบทเรียนภาษาอังกฤษ และบทเรียนคุณธรรมออนไลน์ให้นักศึกษาได้เรียนรู้เพิ่มเติม เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในส่วนภูมิภาคนั้น เครือข่ายก็คือมหาวิทยาลัย เชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นั้นนะคะ จะต้องรับผิดชอบร่วมกันในการจัดการอบรมให้นักศึกษาอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ก็คือเครือข่ายนั้นจะจัดกิจกรรมอบรมภายนอกชั้นเรียน หรือเรียกว่ากิจกรรมเสริมหลักสูตรนะคะ และอีกประการหนึ่งก็คือจะจัดการอบรมในลักษณะของค่ายฤดูร้อน แต่เนื่องจากปีนี้เราไม่สามารถจัดอบรมค่ายฤดูร้อนให้นักศึกษาได้ จึงจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบมาจัดอบรมออนไลน์ทดแทนให้ เป้าหมายในการอบรมออนไลน์ในครั้งนี้นั้น ก็เพื่อที่จะพัฒนานักศึกษานั้นให้ถึงพร้อมในการเป็นครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น 3 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกก็คือเป็นครูที่มีคุณลักษณะของความเป็นครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น 10 ประการนะคะ ประการที่ 2 ก็คือเพื่อให้นักศึกษาได้มีทักษะการสร้างความสัมพันธ์ กับชุมชน 6 ประการนะคะ สุดท้ายก็คือให้นักศึกษาได้มีอัตลักษณ์ในการเป็นครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น 3 ประการนะคะ ซึ่งรายละเอียดนั้นนักศึกษาสามารถศึกษาได้จากคู่มือนะคะ หรือโครงการอบรมของเรานะคะ กิจกรรมพัฒนานักศึกษานั้นจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือนักศึกษาจะเข้าร่วมพัฒนากับแม่ข่าย ของมหาวิทยาลัย เชียงใหม่นะคะ โดยปี 2 และปี 3 นั้นเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการอบรมไปแล้วเมื่อวันที่ 14 และวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 สำหรับปี 4 และปี 5 นั้นนะคะ เราจัดอบรมให้นักศึกษาในวันที่ 1 กับวันที่ 2 พฤษภาคมที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ สำหรับ การอบรมที่จะต้องเกิดขึ้นในวันที่ 15 ถึง 20 นะคะ เดือนพฤษภาคมนั้นก็คือการอบรมนักศึกษาปี 2 ถึงปี 5 นะคะ ในหลักสูตร ที่จัดโดยราชภัฏเชียงใหม่เราเรียกว่าหลักสูตรภายในนะคะ การเข้ากลุ่มอบรมนั้นนักศึกษาปี 4 และปี 5 จะเข้ากลุ่มตามที่วิทยากรจัดให้ ซึ่งแบ่งตามโซนภูมิลำเนาหรือพื้นที่รับทุนที่นักศึกษาจะต้องกลับไปบรรจุงานนะคะ ประการที่ 2 คือนักศึกษาชั้นปีที่ 2 และปีที่ 3 รวมกันแล้วเนี่ยวิทยากรก็จะแบ่งนักศึกษาออกเป็น 2 กลุ่มหรือ 2 ห้องนะคะ ห้องอบรม Zoom นั้นจะมีการแจ้ง ID Meeting Zoom ให้นักศึกษา พร้อมลิงก์ที่จะเข้าห้องล่วงหน้าเพื่อจะขอให้นักศึกษาได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งก่อนการอบรมนะคะใน การแจ้งผ่านไลน์กลุ่ม การเข้ากลุ่มอบรมออนไลน์ นักศึกษาต้องเข้าอบรมตามวันเวลาที่กำหนดไว้ในตาราง เราจะไม่มีกลุ่มทำงานดังเช่นปกตินะคะ แต่เราจะมีกลุ่ม PLC ออนไลน์ทดแทน บน Facebook นะคะ นักศึกษาต้องเรียนรู้แนวคิดหลักการจากวิทยากรตามรายวิชาเป็นเบื้องต้น แล้วจึงจะแยกย้ายกันไปปฏิบัติงานอิสระ เพื่อนำงานของนักศึกษานั้นกลับมาโพสต์กลับมาส่งภายในเวลาที่กำหนด และรับการสะท้อน รับข้อเสนอแนะ รับการประเมินจากวิทยากรเป็นอันดับสุดท้าย คำชี้แจงการเข้าห้องอบรมออนไลน์ โครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนั้นนะคะ ห้องเรียนของเราคือห้องเรียน Zoom นักศึกษาจะเข้า ห้องเรียนได้ก็โดยใช้รหัส Zoom Meeting ประจำห้องของตนนะคะ วิทยากรในแต่ละหลักสูตรจะกดจอยเข้ามาตามตารางอบรมที่กำหนดไว้ โดยนักศึกษาจะต้องอยู่ในห้องเรียนรอวิทยากรนะคะ การเตรียมตัวเข้าห้องอบรมนั้นนะคะ นักศึกษาต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ power bank small talk หรือ headphone เตรียมจุดรับสัญญาณ Wi-Fi นะคะ เพื่อป้องกันปัญหาล่วงหน้าอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในช่วงทดสอบ Kahoot ซึ่งต้องทำแข่งกับเวลาและใช้สมาธิสูง ต้องเตรียมสถานที่ที่จะนั่งฟังบรรยายผ่านระบบออนไลน์ที่เหมาะสม ปราศจากเสียงรบกวนต่างๆนะคะ หรือปราศจากบุคคลหรือสิ่งรบกวนที่จะเข้ามาทำให้เราเสียสมาธิ การบรรยายในแต่ละหัวข้อนั้นอาจใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่เกินชั่วโมง แต่ การสร้างชิ้นงานนั้นจะมีเวลาที่นานกว่า โดยวิทยากรในแต่ละหัวข้อนั้นจะเป็นผู้กำหนดให้ในแต่ละเนื้อหานะคะ นักศึกษาควรจะต้องแต่งกายให้เหมาะสมนะคะ เพราะจะต้องมีการเก็บภาพผู้เข้าอบรมเป็นหลักฐานราชการทุกกิจกรรม ขอบเขตเนื้อหาที่เป็นจุดเน้นในการอบรมนักศึกษานั้นจะมีด้วยกัน 6 รูปแบบหรือ 6 เนื้อหาหรือ 6 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านที่ 1 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับวิทยาการคำนวณ ด้านที่ 2 คือกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารนะคะ ภาษาอังกฤษและภาษาไทย ด้านที่ 3 คือกิจกรรมพัฒนาทักษะการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ PCK TPACK ด้านที่ 4 คือเรื่องของการเงินสุขภาพและการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ด้านที่ 5 ว่าด้วยเรื่องของการวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะ และก็ด้านที่ 6 นั้นเป็นเรื่องของนวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ การจัดเนื้อหาการอบรมและเวลาในการอบรมของแต่ละชั้นปีนั้นแตกต่างกันค่ะ หัวข้อที่ 1 วิทยาการคำนวณนั้นนะคะ ปี 2 กับปี 3 ที่จะอบรมรวมกันนั้นใช้เวลา 9 ชั่วโมงนะคะ ปี 4 กับปี 5 นั้นใช้เวลา 6 ชั่วโมงค่ะ หัวข้อที่ 2 การสื่อสารนะคะ ปี 2 กับปี 3 ใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงนะคะ ปี 4 จะใช้เวลา 4 ชั่วโมง ส่วนปี 5 ใช้เวลา 3 ชั่วโมงค่ะ การบูรณาการการจัดการเรียนรู้ปี 2 กับปี 3 นั้นใช้ 4 ชั่วโมงค่ะ ปี 4 ก็จะต้องใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็ปี 5 นั้นใช้เวลา 3 ชั่วโมง ส่วนเรื่องที่ 4 เรื่องการเงินสุขภาพและความสัมพันธ์กับชุมชนนั้น ปี 2 ปี 3 ปี 4 ใช้เวลา 4 ชั่วโมงเท่ากันนะคะ ปี 5 ใช้เวลามากกว่าคือ 6 ชั่วโมงค่ะ หัวข้อที่ 5 นะคะ การวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นฐานนั้นนะคะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงเท่ากันทุกชั้นปีค่ะ หัวข้อที่ 6 นะคะ นวัตกรรมสะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่นะคะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงสำหรับปี 2 ถึงปี 3 นะคะ เช่นเดียวกับปี 4 และปี 5 ค่ะ รวมแล้วนะคะ เวลาที่นักศึกษาจะต้องใช้ในการอบรมทั้งหมดตลอดหลักสูตรนี้นะคะ ทุกชั้นปีก็คือนักศึกษาจะต้องใช้เวลา 26 ชั่วโมงเท่ากันค่ะ การนัดหมายล่วงหน้าจากทีมวิทยากร วิทยาการคำนวณฝากมานะคะ นักศึกษาจะต้องเรียนคอมพิวเตอร์ให้พร้อมใช้งานร่วมกับสัญญาณที่เสถียรเพียงพอนะคะ ซึ่งก็นักศึกษาผ่านการอบรมกับหลักสูตรภายนอกมาแล้วนะคะ นักศึกษาก็คงพบปัญหาแล้วก็เตรียมการที่จะแก้ปัญหาในการอบรมหลักสูตรภายในได้นะคะ ท่านต้องการให้นักศึกษาเตรียมเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ รวมทั้งตรวจสอบตารางอบรมล่วงหน้าและเข้าห้องอบรมออนไลน์ให้ตรงเวลา สำหรับเนื้อหาการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารนั้นนะคะ นักศึกษาปี 2 ปี 3 ปี 4 จะต้องศึกษาการใช้และทดลองใช้โปรแกรม Zoom Cloud Meeting และทบทวนความรู้ทางภาษาด้านการฟังการพูดไวยากรณ์ภาษาอังกฤษพื้นฐานมาก่อนล่วงหน้า และปี 5 นั้นนะคะก็จะเหมือนปี 2 กับปี 4 ถึงปี 4 นะคะ แต่ให้ฝึกทำข้อสอบวัดระดับทางภาษาล่วงหน้ามาด้วย วิชาที่ 4 นะคะ ความสัมพันธ์กับชุมชน วิทยากรฝากให้นักศึกษานั้นเตรียมเครื่องมือสำหรับใช้สืบค้นผ่าน Google และก็ YouTube และแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ด้านการเงินและการดูแลสุขภาพนั้นนะคะ ขอให้นักศึกษาเตรียมเครื่องมือสำหรับใช้สืบค้นเช่นกันนะคะ สืบค้นผ่าน Google และก็ YouTube ในหัวข้อที่ 3 คือการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมออกแบบการเรียนรู้นะคะ วิทยากรให้นักศึกษาเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมความคิด เตรียมสร้างผลงานมาก็พอนะคะ สำหรับวิชาที่ 5 นะคะ การวิจัยโดยใช้ชุมชนเป็นพื้นฐานนั้น วิทยากรฝากว่าถ้ามีกระดาษสีก็ขอให้เตรียมไว้ หรือถ้าไม่มีนะคะ มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็พอแล้วนะคะ วิชาที่ 6 ค่ะ นวัตกรรมที่สะท้อนอัตลักษณ์เชิงพื้นที่นะคะ วิทยากรให้นักศึกษาเตรียมไฟล์ชิ้นงานว่าด้วยอัตลักษณ์เชิงพื้นที่ ที่ได้จากการอบรมรอบแรกมาด้วยทุกคนนะคะ เพื่อจะเตรียมต่อยอด เตรียมโทรศัพท์มือถือรุ่นที่ใช้ถ่ายคลิปสั้นๆ 3-5 นาทีได้ ปรับแต่งคลิปได้หรือแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กที่ใช้อัดคลิปได้ ส่งคลิปได้หรือกล้องถ่ายภาพเคลื่อนไหวสำหรับถ่ายทำคลิปถ้ามีนะคะ หรือหายืมได้ โดยไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะคะ สุดท้ายนะคะ ครูในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนั้นเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทยนะคะ นักศึกษาจงภูมิใจที่เป็นหนึ่งในการได้เข้ามาอยู่ในโครงการนี้ค่ะ เราจะพบกันวันที่ 15 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2563 นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ